สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้แม่แก้วพามาสอยมะขามเทศนะคะ นี่จ้า ดูมะขามเทศสิคะ มะขามเทศสุกจ้า นี่ค่ะ เห็นไหมคะ มะขามเทศสุก มะขามเทศสุกเห็นไหมคะ นี่ไงคะ นี่ลูกใหญ่ด้วยค่ะ นี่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 ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ มะขามเทศ เดี๋ยวแม่จะสอยนะคะ สอยลงมาเลย สอยลงมาเลยค่ะ นี่ นี่ ได้ไหมคะ โอ้โห ไม่ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะ อีกทีนึงค่ะ อีกทีนึงค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ลงยากเหลือเกินนะคะ มะขามเทศสุกลูกนี้หน้าหวานจังเลย อ้าว ดึง ดึง อึ๊บ โอ้โห ไม่ร่วงเลย ไม่ร่วงเลยจ้า ยากจังเลยกว่าจะได้กินนะคะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ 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 ได้แล้ว ดูนะคะ ดูนะคะ นี่ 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 จะลงหรือเปล่าเนาะ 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 <laughs> โอ้ย อยากกินก็ อยากกินมะขามเทศสุก ทำไมสอยยากเหลือเกินนะคะ เพื่อนๆ โอ้โห ดูสิคะ ดูสิคะ สอยไม่ได้เลย เห็นลูกอยู่นะคะ เห็นลูกอยู่แต่สอยยากนะคะ โอ้โห สุดยอดเลย สอยยากนี่ค่ะ ปวดเอ็นคอแล้ว กว่าจะได้กินนะคะ กว่าจะได้กิน อึ๊บ โอ้ย <laughs> จะได้กินไหมเนี่ย จะได้กินไหมเนี่ย จะได้กินไหมคะ เห็นลูกอยู่เอาไม่ได้เลยค่ะ เห็นลูกอยู่เอาไม่ได้เลยค่ะ ดูสิคะ เป็นอะไรถึงไม่ร่วงลงมาสักที ไม่อยากให้แม่กินหรือยังไง แต่ว่าแดงดีนะคะลูกนี้ โอ้โห ทำไมเหนียวเหลือเกิน เหนียวมากเหนียวมาก นี่นี่เอาดีๆเอาดีๆทีนี้ได้แน่ๆเลย มะขามเทศสุกลูกเดียวเอายากจังเลยค่ะ นี่ ดูสิคะเพื่อนๆ คงได้แน่ๆเลยตอนนี้อ๊บ นี่ นี่หล่นลงมาแล้ว หล่นลงมาแล้วค่ะ หล่นลงมาแล้ว โอ้ย ตาย นี่นี่นี่ หล่นลงมาแล้วหล่นลงมาแล้วค่ะ มะขามเทศมะขามเทศ จ้ะนี่จ้ะ ได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วค่ะได้แล้วค่ะ นี่ นี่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 มะขามเทศมะขามเทศมะขามเทศ จ้าพามาดู